สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือชีวิตมินิมอล เรามีเนื้อหาที่ศึกษามาชื่อว่าชีวิตมินิมอลน้อยแต่มาก หัวใจหลักๆ เลยก็คือปรัชญาที่ว่าเอ่อน้อยลงเนี่ยอาจจะทำให้เราได้อะไรมากขึ้น
ค่ะ เป็นแนวคิดที่เอ่อกำลังได้รับความสนใจจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่า แก่นของมันคืออะไรกันแน่ คือจากข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยเอ่อมันไม่ใช่แค่เรื่องการมีของน้อยชิ้น หรือว่าเคลียร์บ้านให้โล่งๆนะครับ
อือหือ
แต่มันไปไกลกว่านั้น คือมันเชื่อมไปถึงเรื่องเอ่อการจัดการเงินของเราด้วย
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญเลยคือ มันเหมือนชวนให้เรากลับมาดูว่า อะไรกันแน่ที่จำเป็นที่มันมีความหมายกับชีวิตเราจริง ๆ ไม่ใช่แค่ของที่เรามีมีกันไว้
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก คือในเนื้อหาเนี่ยเขามองว่ามินิมอลลิซึมมันเหมือนเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่จะช่วยให้เราเอ่อตั้งคำถามกับวัฒนธรรมบริโภคนิยม
อ๋อ ครับครับ
ที่เราอาจจะคุ้นเคยกันมาก ๆ การที่เราเอ่อตั้งใจลดของที่ไม่จำเป็นออกไปบ้างเนี่ย มันไม่ใช่แค่จัดบ้านนะ แต่มันเหมือนเปิดที่ว่าง เปิด space ทั้งทางกายภาพแล้วก็เอ่อในความคิดด้วย
เปิดพื้นที่ทางความคิด
ใช่ค่ะ เพื่อให้เราหันไปสนใจอย่างอื่นที่มีคุณค่ามากกว่าวัตถุไงคะ เช่นแบบประสบการณ์ ความสัมพันธ์ หรือว่าการพัฒนาตัวเองอะไรแบบนี้
โห อันนี้น่าสนใจมากครับ เรื่องเปิดพื้นที่ว่างทางความคิดเนี่ย เออ ในเนื้อหามีตัวอย่างด้วยใช่ไหมครับ ที่เขาเล่าว่าพอเริ่มเคลียร์ของปุ๊บ
มีค่ะ มีกรณีศึกษาเลย
นอกจากบ้านโล่งแล้ว รู้สึกว่า เออ หัวสมองมันปลอดโปร่งขึ้น คิดอะไรตัดสินใจอะไรได้ดีขึ้น เหมือนความรกข้างนอกมันสะท้อนข้างในจริง
ใช่เลยค่ะ ตรงประเด็นเลย แล้วการตัดสินใจที่ดีขึ้นนี่แหละค่ะ มันก็เอ่อไปโยงกับเรื่องเงินแบบชัดเจนเลยนะ อย่างที่เนื้อหาบอกไว้
ๆ ครับครับ มันโยงกันยังไงนะครับ
ก็คือหนึ่งเลยไม่ใช่แค่ประหยัดเงิน เพราะว่าเราหยุดซื้อของที่ไม่จำเป็นใช่ไหมคะ
อืม
แต่มันคือการเปลี่ยนมุมมองเลยเปลี่ยนวิธีที่เรามองเงินมองการใช้จ่ายไปเลยค่ะ ในข้อมูลก็มีเคสที่เอ่อเขาเปลี่ยนจากการซื้อของสะสมมาเป็นแบบลงทุนในประสบการณ์แทน
อ๋อ เช่น
เช่นอาจจะไปเที่ยวไปเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ หรือบางคนก็เอาเงินไปลงทุนเพื่อความมั่นคงระยะยาวไปเลย เพราะเริ่มเห็นแล้วว่าคุณค่าจริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่การมีของเยอะ ๆ ก็ได้
เข้าใจเลยครับ คือเปลี่ยนมุมมองเรื่องคุณค่าไปเลยจริง ๆ นะครับ แต่ในเนื้อหาก็ไม่ได้มองด้านเดียวนะครับ เขาก็บอกว่า เออ มินิมอลลิซึมเนี่ยมันก็มีหลายแบบ
ใช่ค่ะ ไม่ได้มีสูตรสำเร็จ
ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องเหมือนกันหมด บางคนอาจจะเน้นเรียบๆ สวยๆ บางคนอาจจะเน้นใช้ประโยชน์สุดๆ
อือหือ
แล้วก็พูดถึงความท้าทายด้วยนะ อย่างเช่นเอ่ออาจจะโดนคนรอบข้างมองแปลกๆ หรือไม่เข้าใจ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกัน
หรือแม้แต่ความรู้สึกผิดที่แบบ ต้องทิ้งของที่เคยผูกพันไปอะไรแบบเนี้ย
จริงค่ะ เรื่องความท้าทายนี้ก็มีพูดถึงในข้อมูลเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็มีแนวทางแนะนำไว้ด้วย
ครับ ยังไงบ้างครับ
เราจริง ๆ ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตเรากันแน่ ไม่ใช่แบบทำตามแฟชั่น หรือทำตามที่คนอื่นบอก
อ๋อ คือต้องชัดกับตัวเองก่อน
ใช่ค่ะ พอเราชัดเจนในคุณค่าของเราแล้วเนี่ย มันจะช่วยให้เราตัดสินใจได้มั่นคงขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วก็จะผ่านแรงกดดันอะไรพวกนี้ไปได้ รวมถึงเรื่องความรู้สึกผิดด้วยนะคะ อาจจะมองว่าเอ่อการส่งต่อของของไปในที่ที่มันมีประโยชน์มากกว่า ก็เป็นทางออกที่ดีเหมือนกัน
เข้าใจเลยครับ คือเราต้องนิยามความมากในแบบของเราเองให้เจอ ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่สิ่งของก็ได้ แต่อาจจะเป็นเวลา อิสรภาพ หรือความสัมพันธ์ดีๆ
ถูกต้องค่ะ
สรุปแล้วนะครับ จากที่เราเจาะลึกกันมาวันนี้ หัวใจของชีวิตมินิมอลน้อยแต่มาก ก็คือการใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับ รู้ตัวตั้งคำถามกับการบริโภคลดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป
อือหือ
ชีวิตโดยรวม มันคือการเลือกที่จะน้อยในสิ่งที่ไม่ใช่ เพื่อให้ได้มากในสิ่งที่เราให้ค่าจริง
ค่ะ ซึ่งทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ยมันก็นำไปสู่คำถามที่เอ่อน่าสนใจให้เราเก็บไปคิดต่อนะคะ
ๆ ครับ
คือในโลกยุคนี้ที่มันมีสิ่งเร้า มีทางเลือกเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย อะไรจะเป็นตัวชี้วัดหรือว่าเราแต่ละคนจะมีวิธีค้นหาหรือตัดสินใจได้ยังไงคะว่า สิ่งไหนกันแน่คือสิ่งสำคัญที่แท้จริง ที่เราควรจะเก็บรักษาไว้ในชีวิตของเรา
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ
ค่ะ ก็เป็นคำถามปลายเปิดนะคะ ที่น่าจะทิ้งไว้ให้แต่ละคนได้ลองกลับไปสำรวจคำตอบของตัวเองดูค่ะ